เก็บเงินวันละ 15 บาท 1 ปีจะได้ทั้งหมดกี่บาท มาดูคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanJingJing สองจริงนะคะ น้องๆคนไหนชอบเก็บเงินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่หวาน วันนี้นะคะน้องๆคนไหนเก็บเงินอยู่บ้างเราเก็บวันละ 15 บาท วันนี้จะมาคำนวณให้ดูกันนะคะว่าถ้าเกิดเก็บเงิน 15 บาทใน 1 ปีจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทค่ะ ขอแบ่งเป็น 2 กรณีเช่นเคยนะคะ ก็คือแบบรวมวันเสาร์อาทิตย์และแบบไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ วิธีการคำนวณง่ายมากๆนะคะน้องๆหยิบเครื่องคิดเลขมาเลยค่ะ ถ้าเกิดเก็บแบบรวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ น้องๆเอา 15 คูณด้วย 365 วันได้เลยค่ะ คูณด้วย 365 วัน แล้วก็กดเท่ากับนะคะ จะได้เงินทั้งหมด 5,475 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บเงิน 15 บาทใน 1 ปีนะคะ แบบรวมวันเสาร์อาทิตย์น้องๆ เก็บไปเลยนะคะ ให้ได้ทุกวันนะ น้องๆจะมีเงินเก็บ 5,475 บาท เกือบ 5,500 เลยนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนในกรณีที่ 2 คือแบบไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าแบบไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ น้องๆตั้งที่ 15 ค่ะ แล้วก็คูณด้วย 240 วันค่ะ แต่ 240 วันอันนี้เป็นการประมาณไม่ใช่วันแบบเป๊ะๆแบบนั้นนะคะ ก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆนะ คูณไปเลยนะคะ 240 วัน จะเท่ากับ 3,600 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บเงิน 15 บาทใน 1 ปีนะคะ แบบไม่รวมวันเสาร์ที่น้องๆจะมีเงินเก็บทั้งหมด 3,600 บาทค่ะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ ยังไงใครเก็บเงินเท่าไหร่อยู่ คอมเมนต์บอกกันหน่อย จะได้มาเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ ก็ยังไงนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย